สวัสดีครับ ช่องพาย love มาแล้วครับ วันนี้เช้าวันศุกร์นะครับพ่อก็ทำความสะอาดไป แม่ก็จะทำกับข้าว เราได้รับของฝากจาก พี่เกียบนะคะ พี่เกียบ พี่เกียบ ส่งอะไรมาให้เนาะ ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอก ส่งมาให้บ้าน love บ้าน love จะได้ทำกับข้าวห่อไป ที่โรงเรียนนะคะ จะได้ห่อกับข้าวไปที่โรงเรียน ที่โรงเรียนไปแบ่งเพื่อนๆกินนะคะ นี่คือหม้ออบลมร้อนใช่ไหม นี่คือหม้ออบลมร้อนจากคุณพี่เจี๊ยบเหมือนกันนะคะ พี่เจี๊ยบ มีความรักเมตตาต่อครอบครัวชาย love นะคะ ตอนนี้ก็เป็นไส้กรอกนะคะเราก็จะทำกับข้าว เอาไป
มันจะแตก
ห่อไปที่โรงเรียนเปรี้ยวหรือยังเปรี้ยวหรือยัง โอ้เปรี้ยวพอดีค่ะ เปรี้ยวพอดี
หมู
หมูนะคะ หมู เอาเลยลูก เอาเลย คนช่วยเรา เราต้องล้างก่อนใช่ไหม
ใช่
ล้างก่อน ต้องล้าง ทำ3ห่อเลย2ห่อ3ห่อ3ห่อเอาไปแบ่งเพื่อนๆกินด้วย ไปแบ่งห่อภาพข้าวโอ้ย ตื่นเช้ามาเว่าพิษเว่าถือห่อกับข้าวไปโรงเรียน อุ้ย ห่อกับข้าวไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนกินนะครับ
ไม่จะปิว
เก็บใส่ถุงไว้เดี๋ยวปิวไปหา love นี่อีกห่อหนึ่ง แผนกช่วยของเรา หมูมีแต่หมูหมดนั่นแหละ2ห่อก็เต็มแล้วมันบอก อบแค่เทละ2ห่อก่อน ก็ได้ เอาไว้ใส่บาตรด้วยนะคะ พี่สาวก็ทำกับข้าวไปพ่อก็ทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวทำกับข้าวห่อไปโรงเรียนนะคะวันนี้แม่พิมพ์ก็จะเข้าป่าเหมือนเดิมเข้าป่าคือเก่า สายๆสักหน่อยนะครับ วันนี้สั่งสับปะรดมารถสับปะรดสิมามื้อนี้แม่นบ่เจ้า สับปะรด เอามาลงให้แม่พิมพ์นะครับ คุณชายก็เดินไปเดินมาเอาเดิน พี่ป๋องเอาพี่ป๋องตื่นไปตอนใดนั่น พี่ป๋องบ่ พี่ป๋องบ่ย่างอยู่หนทาง ป๋องบ่ย่างอยู่หนทางน่ะ ถนนน่ะ ไหนพี่ป๋องเห็นแวบๆเมื่อตะกี้ ป๋องไอ้ป๋องโอ้โหนุ่นอยู่ถนน ทำไมตื่นเช้าไปตอนไหนนอน ยาเขาปลาเด้อเสือน่ะมันสิติดใบหญ้า เดินวนไปวนมาเพื่ออะไรครับ อยากกินกล้วย เพิ่นหูลูกใจลูกชายเพิ่นวันนี้พก อาวุธไปด้วยนะพ่อ <laughs> พกห่อข้าว วันนี้เราจะพกเครื่องดนตรี ไปด้วยเผื่อได้ทำการแสดง จะไม่ได้ขายหน้าพ่อกับแม่ใช่ไหม love <laughs> กินและนอนแล้วก็อย่างเดียวใช่ไหมคุณชาย อะไรดุกอะไรอะไรพี่ดุก พี่ดุก เสร็จหรือยัง เราต้องจิ้มจิ้มจิ้ม
มันจะแตก
มันจะแตกบ่ โอ้ย
มันจะแตกเหมือนกัน
อย่าเฮ็ดแห้งลูกอย่าเฮ็ดมันจะแตกเราต้องจิ้มจิ้มนะคะ จิ้มให้เนื้อหมูเป็นรูรู สูตรพี่เจี๊ยบ <laughs> พี่เจี๊ยบบอกสูตรมา ต้องทำเจาะเจาะเจาะให้มีที่ระบาย อากาศให้ระบายน้ำมันออก ใส่แบบนั้นก็ได้ตัวลูกใส่แบบ ล่มกลางก่อน ชั้นที่หนึ่งผ่านไปนะคะนี่ชั้นที่สอง ชั้นที่สอง ชั้นละห่อได้ไหมได้ห่อ ชั้นละห่อ สองห่อพอดีครั้งหนึ่งนะคะ ทำได้ครั้งละสองห่อพอดี ไส้กรอกเปรี้ยวพอดีนะคะเปรี้ยวพอดี พ่อก็ทำความสะอาด วันนี้ทำคนเดียว ลูกชายเดินไปเดินมา อยากกินกล้วย <laughs> น้องเกลือเอาคุถังมาใส่กล้วยให้พี่ love แล้ว มาดูกล้วย กล้วยเราก่อนกล้วยก่อนกล้วยสุกไหม โอ้กล้วยสุกแล้ว โอ้กล้วยสุกแล้ว แล้วคลุกมาใส่แล้ว เราจะเอากล้วยไปให้พี่ love กันเอาตัวสุกๆลูกเอาหวีสุกๆ เอาหวีที่สุกแห้งๆบ่สุกตอนนั้นบ่สุกแห้ง ตัวนี้สุกแห้ง ตัวนี้ก็สุกแห้ง ตัวนี้สุกแห้ง สุกมากมาก ครับครับครับ กล้วยสุก ชาย love หิวกล้วยแล้วครับ ชาย love หิวกล้วยเอาสาดมาปกไว้ขึ้น กล้วยครับกล้วย ฝั่งทางนี้เสร็จหรือยัง ฝั่งทางนี้เสร็จหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกให้มันเสมอกันนะลูก เครื่องอบ อะไร อบลมร้อนเนาะเครื่องอบลมร้อน ส่งตรงมาจาก คุณพี่เจี๊ยบนะคะ ไส้กรอกก็สั่งโดยพี่เจี๊ยบส่งตรงมาถึงบ้านชาย love นะคะ ได้กับข้าวห่อไปโรงเรียนแล้ว อ้าว วิธีทำ จำได้ใช่ไหม วิธีทำจำได้ใช่ไหม200เอา200แล้วก็ตั้งสัก15 นาที ถูกไหม200 องศา ตั้งตรงบ่ลูกตั้งตรงบ่รอนะคะพอเราอบ ไว้แล้วก็รอให้สุกนะคะ เตรียมห่อ ไปโรงเรียนอ่ะตั้งได้ยัง โอเค รอสุกนะคะ รอสุก ครับครับเดี๋ยวเราก็ไปเอากล้วย เราก็ไปเอากล้วยนะคะ กล้วยให้ชาย love เอา อู้กล้วยสุกเต็มแล้ววันนี้สุกแห้งๆเอาอันนั้นคือบ่ถือ มา เอานะเราถือไปนะครับ คุณชายสวัสดีสวยหน่อยค่ะสวัสดีก่อน แม่พิมพ์สวยๆถอนสายบัวด้วยลูก โอ้แม่พิมพ์สวยเอาคุณชายล่ะ เอาถอนสายบัวลูกถอนสายบัว เหมือนแม่เร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว
เออ
love กินไหม
ครับ
สวัสดีครับสวยๆก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับสวย
ไม่สวยเลย
ไม่เอา
ไม่สวย
สวยมือเลย
มือยกขึ้นด้วย
สูงบนมัน
ไม่
ครับสวย
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ครับสวยมือสูงบน
นั่น เอามากินเอาให้แม่ก่อนพ่อ เอาให้แม่ก่อน
เกลือเอาหา เกลือเอาหาเลิฟอิงวะ
อ่ะ
เกลือเอาหาเลิฟมึงวะ ไปแล้วไม่ต้องปอกยืนให้มัน นั่นมันคอหรอเอาให้มัน
เอาให้พี่แล้วเอาให้พี่
แน่ มักจะได้ยังกี่วะ
เอาให้คุณชายก่อน
มักกลางไม่ได้เรื่องแม่มักกลาง
ครับ ตื่นเช้ามาต้องกินกล้วยก่อนครับคุณชาย เพราะสั่นใจขาดครับเบาหวานขึ้นตาครับ <laughs> สังเกตเบื้องหน่วยตา เบาหวานขึ้นนะครับ
ไหนเราปิดหรอ
กินกล้วยอิ่มยังไม่อิ่มบอก love เดินวนไป สับปะรด รถสับปะรดมาแล้วนะคะ สับปะรดซื้อนะครับ <laughs> หญ้าก็หมดแล้ว หญ้าหมดแล้วพี่น้อง หญ้าหมดแล้ว เหลือแต่อ้อย ต้องมี อาหารเสริมสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ มาแล้วสับปะรด ดีใจไหม love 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 สับปะรดมาแล้วครับได้ยินเสียงรถสิบล้อเด่น ทั้งหมดแถวตรง โอ้ยืนซื้อจริงๆดีแต่ว่า ออกมาปัง ถอยถอยถอย ถอยมาเลย สับปะรดมา หลวงพ่อใหญ่มาแล้วพิมพ์ เอากับข้าวใส่บาตรก่อนแล้ว หลวงตามาแล้วแม่เตรียมไว้แล้วนั่น นั่นแม่เตรียมไว้แล้ว หลวงตามาแล้วใส่บาตรก่อนนะคะ กิจวัตรประจำวันแต่ละวันแต่ละเช้าของบ้านชาย love นะคะ ใส่บาตรตอนเช้าทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพระ ยกเว้นวันพระเราก็ไปที่วัดกัน ถ้ามีโอกาส ไก่ไปบ่ลุงฮึลุงสิโยนมาพี่เลยบ่ โอเค ได้บ่ เออ เดี๋ยวต้องจัดเรียงมาไว้ตรงนี้นะคะ เลี้ยงเขาห่มไว้ แม่กับลูก ได้อาหาร เออ วันนี้เตรียมตัวไปโรงเรียนครับ love ให้กับข้าวสุกก่อน ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ